พุงไม่แตกแดกพุ่งนะครับ วันนี้ครับผม ซี่โครงหมูนะครับ ทอดน้ำปลา ลองชิมกันดู จะขนาดไหนนะครับ ชิ้นไหนดี อื้อหือ อื้อหือ ต้องบอกว่าเด็ดนะครับ ดู ต้องแกะก่อนนี่ อือหือ อือหือ อร่อยมากเลยครับผม โคตรอร่อยเลย
เปรียบเธอเหมือนไก่ ชานหมูสั่งคลอด ตับไตไส้พุงมันกินหมด ไม่เหลือไส้อ่อนอยู่สักคดพี่เพียงได้คลอดเนื้อติดโดก